มาแล้วจ้า วันนี้ครัวสมพรขอเสนออาหารกระป๋อง นี้จ้าปลากระป๋องจ้า วันนี้นะคะจะมายำปลากระป๋องกันค่ะ ก็เป็นเมนูแบบง่ายๆนะคะ เมนูแบบว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็ ซื้อปลากระป๋องมากระป๋องหนึ่งนะคะ นี่จ้าเรามายำกันเลย ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ วันนี้สมพรใช้ประมาณซีกเดียว สองซีกนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ก็เป็นเมนู ง่ายๆนะคะ เมนูที่ไม่ต้องเน้นอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็มะนาวลงไป ก็คนให้เข้ากันนะคะ อร่อยมากเลยสำหรับยำปลากระป๋อง นี่จ้า วันนี้มีอย่างเดียวเองอะ กินแค่นี้พอ กินปลานิลไปแล้ว กินยำไปแล้วนะคะ วันนี้มากิน ยำปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีพริก มีหอม แล้วก็มีตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องนะคะ ก็มีหลายยี่ห้อ หลายขนาดให้เราเลือกนะคะ อันนี้สมพรก็ซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ หนึ่งกระป๋อง ก็ว่าจะ นำมาแกงส้มนะคะ ก็เลยไม่ได้แกงนะคะ นำมายำแบบง่ายๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยข้าวหอมร้อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ พริกก็หั่นซอยๆ หัวหอมก็หั่นซอยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ ด้วยนะคะ น่ากินมากเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ อร่อยนะคะ ยำปลากระป๋องจ้า ใครชอบกิน มาเลยค่ะ ไปทานกันนะคะ ข้าวร้อนๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ